บ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับนี่ครับ วันนี้ลุงเด่นพามาเล่นน้ำนะครับ อยู่ที่โบราณสถานพระเจ้ากือนาครับ ของอำเภอเวียงชัยมั้งครับ ตรงนี้ก็คือน้ำกกนะครับนี่ครับตัวไหนน้ำกก เขาก็จะมีซุ้มให้นั่งให้นั่งแถวๆนี่ครับ ครับ มีอาหารให้สั่งไปนั่งอยู่เป็นซุ้มอยู่ในน้ำเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวตามเราไปดูข้างล่างครับ ครับนี่บรรยากาศข้างล่างนะครับ เขาก็จะมีซุ้มให้ครับ ซุ้มอยู่กลางน้ำเลยครับ ก็ใครชอบซุ้มไหนก็ เลือกได้ตามสบายเลยครับ เมื่อกี้ผมถามแล้วคิดค่าซุ้มไหมเขาบอกไม่คิดนะครับ ฟรีนั่งฟรีครับเออเขาท่าดี อาหารเมนูมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองดูนะครับนี่ครับ เล่นน้ำไปเลย ครับนี่ครับบรรยากาศ ก็อากาศมันร้อนๆครับ คนมากินมามันซื้อเครื่องดื่มอะไรมานั่งกินนั่งดิ้งกันได้ครับสบายสบายชิวๆครับบรรยากาศดีครับ น้ำก็พอได้นะครับเนี่ยครึ่งขาผม ครับเด็กๆชอบเลยครับ ผู้ใหญ่ชอบครับ เพราะว่ามันมันเย็นดี ร้อนมาก็โดดน้ำเลยครับ นี่บรรยากาศโอเคเลยครับ อยู่อำเภอเวียงชัยนะครับ โบราณสถานพระเจ้ากือนา เมื่อก่อนการเดินทางจากเชียงใหม่มาเชียงรายมาจากมาอำเภอบ้านผมเนี่ยเขาใช้เส้นทางนี้ครับคือน้ำครับ พระเจ้ากือนาเขาเดินทางมาจาก เขาเป็นลูกของพ่อขุนเมงรายมหาราชมาครับ เขาก็ เดินทางมาทางเรือ แล้วเขาก็มาสร้างวัดอยู่ตรงนี้ โบราณสถานตรงนี้ครับ ก็เป็นที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านครับ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันต่อครับ มีอะไรชิมบ้างครับ ครับ น้ำก็ไม่ลึกนะครับ น้ำมันพอดีพอดีคนเล่นเยอะแต่มันตรงนี้มุมนี้มันย้อนแสงครับ ครับ คนเต็มเลย บรรยากาศโอเคครับ ครับบรรยากาศ เออก็โอเคครับ นั่งฟรีด้วยครับ ก็มีถึงวันที่ยี่สิบนะครับ ใครได้มาเชียงรายก็ลองมาแวะเที่ยวดูนะครับ ครับมานะครับนี่ครับเมนูอาหารครับ ส้มตำ ส้มตำปูปลาร้าครับแล้วก็ ยำรวมทะเล ก็ ปีกไก่ครับ
กินกินกิน แล้วน้ำกันนะลูกให้แม่เป็นเพื่อนน้ำกัน
อือหือคุณต้น
เป็นยังไงลูก
บรรยากาศดีครับ
แต่กระเพาะกันอีกมาอีกเด้อ
ครับนี่ครับมาดูบรรยากาศโดยรวมของ เอ่อที่นั่งให้นั่งชิมนั่งกินกันครับตอนเย็นๆชิวๆครับอากาศกำลังดีเลย แต่ผมถ่ายมันอาจจะย้อนแสงไปหน่อยนะครับ ลุงเด่นก็ลิ้น ลิ้นเริ่มพันแล้วครับ ครับบรรยากาศดี บรรยากาศ บรรยากาศใช้ได้ครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงเล่นน้ำร้อนเหลือเกิน ครับ วันหยุดเขาก็พาครอบครัวกันมาเล่นแถวนี้นะครับ ต้องถ่ายมุมนี้มันถึงจะมันถึงจะมันถึงจะไม่มืดนะครับ ครับ ก็รีวิวให้ดูแค่นี้นะครับใครได้มาเที่ยวเชียงรายก็ช่วงนี้มาแวะมาเที่ยวได้ครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับอาหารเขาก็โอเคนะรสชาติใช้ได้ครับ